สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับสู่ Super Comment by Supersamart ครับผมตอนนี้ต้องบอกได้เลยครับว่ากระแสเซปักตะกร้อนี่ร้อนแรงซะเหลือเกิน สังเกตจากคลิปต่างๆมีชาวต่างชาติให้ความสนใจและก็คอมเมนต์กันอย่างมากมายครับแต่มีกระแสเรียกร้องจากหลายๆคอมเมนต์ที่พูดถึงกีฬาเซปักตะกร้อครับเขาเหล่านั้นบอกว่ากีฬาเซปักตะกร้อเป็นกีฬาที่เหมาะสมเอามาทำแอนิเมะมากกว่าวอลเลย์บอลซะอีกบางคนก็บอกว่าถ้าคุณเอาตะกร้อมาสร้างเป็นอนิเมะนะรับรองมันจะน่าตื่นเต้นและก็น่าสนใจเป็นอย่างมากบางคนก็บอกว่ากีฬาตะกร้อเนี่ยนักกีฬาตะกร้อเขาเคลื่อนไหวเหมือนแมวบางคนก็บอกว่ากีฬาตะกร้อเนี่ยมันเป็นกีฬาของนินจาเมื่อนินจาเขาไม่เป็นนินจาก็เลยมาเล่นตะกร้อและบางคนก็บอกว่าถ้าตะกร้อเป็นหัวคนแล้วโดนลูกฟาดของพวกเขาฉันไม่อยากจะคิดเลยอย่างไรเดี๋ยวเราไปฟังคอมเมนต์เหล่านี้กันแบบเต็มๆกันเลยครับฝากทุกท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจกับผมด้วยครับเมื่อพร้อมแล้วไปฟังกันเลยครับคอมเมนต์จากชาวโลกที่พูดถึงกีฬาเซปักตะกร้อมาฟังกันเลยครับ มาเริ่มต้นกันที่คอมเมนต์แรกครับคอมเมนต์แรกเขาบอกว่ากีฬาตะกร้อมันไม่ใช่แค่กีฬาแต่มันคือศิลปะด้วยคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ามันดูแล้วมันเป็นไปไม่ได้จริงๆเลยจริงเท็จอย่างไรทุกคนช่วยบอกฉันหน่อยมันเป็นเรื่องจริงครับคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าคนเหล่านี้นะเขาได้เรียนกังฟูมาด้วยใช่ไหม ไม่ใช่ครับเขาเป็นคนไทยครับเขาเรียนมวยไทยครับผมคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าลองจินตนาการดูสิว่าถ้าลูกตะกร้อมันเป็นหัวคนมันจะขนาดไหน ไม่ต้องจินตนาการครับผมเองก็ไม่อยากจะคิดครับคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าพระเจ้าทำไมมันเป็นกีฬาอะไรที่ป่าเถื่อนขนาดนี้ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าทำไมนะถึงมีอนิเมะเกี่ยวกับวอลเลย์บอลแต่ไม่ใช่ตะกร้อผมก็อยากให้มีครับคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าหลังจากทำแต้มได้พวกเขาตะโกนอย่างสุดเสียงทุกครั้งที่ได้แต้มคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าสักวันหนึ่งตะกร้อจะเป็นอนิเมะยอดนิยมมันจะถูกพูดถึงเป็นอย่างมากคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าไม่ใช่ทุกคนนะที่เล่นตะกร้อได้เพราะพื้นฐานสำหรับกีฬานี้คือทักษะโดยตรงไม่ใช่ทุกคนจะทำแบบนี้ได้คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าแม้ตะกร้อจะเป็นศิลปะของกีฬาทุกประเภทแต่ความสวยงามจนถึงทักษะเป็นสิ่งที่ไม่ธรรมดาเลยตะกร้อคือกีฬาตัวแทนจากหลายๆชนิดกีฬาแต่ช่างน่าเสียดายที่ตะกร้อไม่ได้อยู่ในโอลิมปิกแอร์ก็รู้สึกอย่างนั้นครับคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าน่าเศร้าเซปักตะกร้อเป็นกีฬาที่มีผู้เล่นมากในฟิลิปปินส์สมัยก่อนแต่ตอนนี้พวกคนส่วนมากหันมาเล่นบาสเกตบอลกันแล้ว คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเซปักตะกร้อคือกีฬาของคนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และอาจรวมถึงประเทศชาวลาตินด้วย รวมทั้งแอฟริกาด้วย แต่สำหรับชาวยุโรป พวกเขาอาจมีร่างกายที่ขนาดใหญ่เกิน ไม่เหมาะสมที่จะเล่น คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่านักกีฬาสำหรับกีฬาประเภทนี้ พวกเขาคือนินจาตัวจริง และกีฬาชนิดนี้ก็เหมาะกับเขาสำหรับพวกนินจา คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเซปักตะกร้อมีต้นกำเนิดจากประเทศโปแลนด์ อันนี้แอดงงกันเลยทีเดียวครับ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าฉันเคยเห็นกีฬานี้ที่ประเทศอินเดีย ที่นั่นทำให้ฉันเห็นกีฬาเซปักตะกร้อครั้งแรกในชีวิต คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่า ว้าว มันยอดเยี่ยมอะไรขนาดนั้น ให้ตายเถอะ พวกเขากระโดดพลิกแพลงการทำคะแนนได้อย่างหลากหลาย คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเมื่อฉันได้ดูภาพ slow motion มันเจ๋งมากๆกับกีฬาตะกร้อ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าคนเหล่านี้นะสามารถเป็นคิกบ็อกเซอร์ได้ยอดเยี่ยม พวกเขาเองมีการเคลื่อนไหวได้เหมือนแมว คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ากีฬาชนิดนี้นะ ประเทศไทยพวกเขาโหดร้ายมาก คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าฉันสงสัยเหลือเกินว่ารองเท้าของพวกเขาออกแบบมาได้อย่างไร มันเหมาะสมกับความเร็วเหล่านั้นได้อย่างไร ผมบอกอีกครั้งครับ มันคือนันยางนั่นเองครับ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าแอนิเมะแบบนี้แหละที่เราต้องการในกีฬา คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าพวกเขากระโดดได้สูงมาก และพวกเขาก็ตีลังกากลับหลังด้วย คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าสำหรับมือใหม่ ฉันอยากจะบอกให้ทราบว่ากีฬาเซปักตะกร้อนะ ลูกของเขามันแข็งเหมือนกับเปลือกถั่วของแมคคาเดเมีย แต่มันเองมีขนาดใหญ่กว่าแมคคาเดเมียประมาณ 100 เท่า คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่านี่แหละมันคือกีฬาที่วาดลวดลายได้อย่างสุดยอด มันดูเท่มากๆ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเมื่อนินจาไม่ได้เป็นนินจาอีกต่อไป พวกเขาก็หันมาเล่นตะกร้อกันอย่างมีความสุข คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่านี่แหละตะกร้อเนี่ยคือกีฬาที่เจ๋งที่สุด ตะกร้อมันคือกีฬาที่มหัศจรรย์ของโลก และมีเพียงคนที่ยอดเยี่ยมเท่านั้นที่จะสามารถเล่นกีฬาชนิดนี้ได้ ฉันขอเรียกมันว่าราชาแห่งกีฬา คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าสโมสรฟุตบอลทั่วโลกฝึกเซปักตะกร้อก็มันนะสิครับ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าลองนึกภาพอนิเมะที่สร้างขึ้นจากกีฬาเซปักตะกร้อ แอดก็อยากให้มีมากๆครับ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าอาจเป็นเกมกีฬาที่ยากที่สุด และก็เหนื่อยที่สุดในโลก คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าลองนึกภาพดูสิว่าถ้าพวกเขากลายเป็นนักกีฬาฟุตบอลมันจะเกิดอะไรขึ้น คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ากีฬาเซปักตะกร้อเนี่ยมันคือเบรกแดนซ์ของนินจา คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าฉันทึ่งในความสามารถของผู้เล่นเหล่านั้น มันคือการผสมผสานระหว่างเทควันโด ฟุตบอล ยิมนาสติก วอลเลย์บอล และก็กีฬากระโดดสูง เห็นไหมครับว่าตะกร้อสุดยอดขนาดไหนครับ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าคนปกตินะ ยกย่องคริสเตียโนโรนัลโดสำหรับการจักรยานอากาศ แต่สำหรับกีฬาเซปักตะกร้อนะ มันสุดยอดมากกว่า คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่านี่แหละเซปักตะกร้อเป็นกีฬาที่สวยงามที่สุด มันสนุกได้แม้ว่าคุณจะมีพื้นที่ไม่มาก คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าการดูวิดีโอของนักกีฬาเซปักตะกร้อนะทำให้ฉันรู้สึกขนลุกและก็ตื่นเต้นมาก ฉันชอบในท่าทางและก็ลีลาการฟาดของพวกเขา คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าในแง่ของความสวยงาม สไตล์ ทักษะ ความเร็ว และการเคลื่อนไหว รวมทั้งการบล็อกของพวกเขา มันช่างสุดยอดเสียเหลือเกิน คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่านี่มันเป็นอะไรที่อัศจรรย์มาก ครั้งแรกที่ฉันได้เห็น ฉันเป็นนักกีฬาของปากัว และจากประเทศบัลแกเรีย และเพื่อนๆของฉันชอบเซปักตะกร้อมาก มันอัจฉริยะ เรียบร้อยแล้วครับผม คอมเมนต์ที่ชาวต่างชาติหรือว่าชาวโลกพูดถึงกีฬาเซปักตะกร้อของพวกเราแหม่ยิ่งฟังก็ยิ่งภูมิใจกันอย่างมากครับ ที่พวกเขาชื่นชมกีฬาเซปักตะกร้อของเรา และทุกท่านครับ อย่าลืมนะครับ ฝากเป็นกำลังใจกับนักกีฬาเซปักตะกร้อของไทยของเราทุกๆคนครับ แอดเองก็เชื่อมั่นเสมอครับ ว่ากีฬาเซปักตะกร้อสักวันหนึ่งต้องไปอยู่โอลิมปิกอย่างแน่นอนครับ และสำหรับวันนี้แอดขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม เซปักตะกร้อเราจะไปโอลิมปิกให้ได้